สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเลิฟบอลเต็งนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งนะครับ ทีเด็ดบอลเต็งประจำค่ำคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าคู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้เป็นคู่ไหนกันเลยนะครับ คู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะฮะ ในรอบตีสามตรงนะครับ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ระหว่างทีมนาโปลีแล้วก็ ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ วันนี้ก็เป็นนัดที่สองนะครับ นัดที่แล้วนาโปลีชนะไป สองศูนย์ นะครับ วันนี้ นาโปลีเปิดบ้านนะฮะ ต้อนรับการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ยังมีตัวที่เด็ดอยู่นะครับ นาโปลีนะฮะ อย่างโอซิมเฮนกองหน้านะครับ ตัวลุกนะครับ ก็ ก็ถือว่ามีหลายคนเหมือนกันนะฮะ โปลิตาโน่อย่างเงี้ยก็น่าจะได้ลงสนามนะครับ หรือว่าเป็นพีออตอ พีออตอ ซินลิสกี้นะฮะ อาจจะได้ลงนะครับ วันนี้ โห วันนี้นาโปลีตัวผู้เล่นเนี่ย มาดีเหลือเกินนะครับ อ่า ส่วนตอนนี้นาโปลีนะฮะ ในลีกของอิตาลีเองก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ ฟอร์มดีเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่หกนะครับ ของเยอรมันเนี่ย ก็ยังต้องเร่งหน่อยนะครับ สำหรับฟอร์มการเล่น สถิติที่เคยพบกันเนี่ยตั้งแต่นัดที่แล้วนะครับ สองศูนย์ นะครับ นาโปลีชนะไปนะครับ ฟอร์มการเล่นในลีกนะฮะ นาโปลีก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ๋อ ชนะนะครับ สองศูนย์ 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 เนาะ ทำไมมีแต่ สองศูนย์ นะฮะ ส่วนมาก นะครับ แล้วก็แพ้หนึ่งนัด แพ้ลาซิโอหนึ่งนัดนะครับ น่าจะเป็นสถิติแพ้ โอ้ หลายนัดล่าสุดเลยนะครับ ที่แพ้นะฮะ ตั้งแต่วันที่สี่นะครับ เดือนมีนานะครับ อ่า แล้วก็ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ ฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง สองสอง แพ้ หนึ่งสอง อะไรเนี่ย อ่า สองศูนย์ น่ะ แพ้ไปนะครับ ล่าสุดส่วนในเรื่องของราคานะครับ ราคาคู่นี้นะครับ คู่นี้นี่ ดูราคาต่อก่อนดีกว่านะครับ ทีแรกเปิดมาต่อที่หนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้ไหลขึ้นเป็นลูกควบนะครับ ลูกควบนะฮะ ไหลขึ้น ถือว่าหมูราคา ถ้าราคาไหลขึ้นแบบนี้ ต้องไปดูที่สูงต่ำเต็มเกมนะครับ สูงต่ำเต็มเกมก็ไหลขึ้นจาก สองจุดห้า เป็น สองจุดเจ็ดห้า นะครับ อืม แบบนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์เยอะด้วยนะครับ คู่นี้ นะครับ แล้วก็ครึ่งแรกนี่ก็ปกติฮะ สำหรับ บอลที่ต่อกัน ที่หนึ่งควบนะครับ ต่อกันที่หนึ่งควบนี่น่าจะประมาณนี้นะฮะ ไหลขึ้นเป็นหนึ่งควบเหมือนกันนะครับ ส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนี่ยถือถือว่าดีนะครับคู่นี้ คู่นี้ถือว่าราคาสวยเพราะว่า ราคามันนิ่งนะครับราคามันไม่ไหลนะฮะ อ่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เนี่ย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ เจ็ดจุดห้าศูนย์ สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับวันนี้เนี่ย นาโปลีเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะเยอะนะครับเพราะว่า เตะในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ราคาไหลขึ้นแบบนี้มีโอกาสที่จะชนะเป็นอย่างมากนะครับ ดูดู ฟอร์มการเล่นในลีกแล้วนาโปลีก็ ร้อนแรงเหลือเกินนะครับช่วงนี้อขอสรุปนะครับสรุปว่าวันนี้นาโปลีน่าจะชนะอย่างแน่นอนนะครับ หนึ่งประตูนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะแล้วก็ อืมถ้าใครนะฮะถ้าใครแบบ นอนดึกหน่อยรอดูสดอย่างเงี้ยนะฮะ ก็รอที่ ผ่านไปสัก สิบนาทีสิบห้านาทีอย่างเงี้ยราคามันจะไหลลงเหลือ หนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า อะไรประมาณเนี้ย น่าราคาช่วงนี้น่าจะสวยเลยนะครับช่วงนี้นะฮะ ถ้าใครรอเชียร์ช่วง สิบนาทีเงี้ยให้บอลมันเตะไปก่อนสิบนาทีนะ ราคา ศูนย์จุด เจ็ดห้า เนี่ยน่าจะสวยมากนะครับหรือราคาที่หนึ่งลูกเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ เชียร์สนุกแน่นอนครับแต่ว่าต้องดู ต้องดูสักห้านาทีสิบนาทีก่อนนะครับดูฟอร์มของแต่ละทีมก่อนว่า บุกใส่กันไหมหรือว่านาโปลีจะตั้งรับหรือเปล่าหรือว่าไอทางแฟรงก์เฟิร์ต จะมาพับสนามบุกเพื่อที่จะ เพื่อที่จะมี พยายามชนะให้ได้อย่างนี้นะครับก็ต้องดูก่อนนะครับสักห้าหรือสิบนาทีนะครับ จะได้เชียร์สนุกสนุกนะครับแล้วก็ ถ้าอยากให้ดีต้องรอเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะไปที่นาโปลีนะครับ นาโปลีเชียร์ที่นาโปลีลุ้นๆนะครับสำหรับในรอบตีสามนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ